สวัสดีครับผมพีระรถบ้านๆนะครับ วันนี้เรามีรถน่ารักมานำเสนอนะครับผม คันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับผมทำไว้เล่นนะฮะ คันนี้ข้อดีของมันเลยรู้ป่ะมันเป็นอะไร ตัวนี้มันเป็นเครื่องหัวฉีดครับโรงงานนะ แล้วก็เกียร์ออโต้โรงงานครับ หายากนะฮะ นะครับ คันนี้เหลือแค่เก็บสีอย่างเดียวแล้วครับผมเหลือแค่เก็บสีแล้วนะฮะ อย่างอื่นดีมากครับ ล่าสุดผมไปทำแอร์มามีบิลให้ดูนะเนี่ยทำแอร์ใหม่ แอร์มันไม่ค่อยเย็นผมทำแอร์ใหม่ทั้งระบบเลย บิลเพิ่งออกมา 9,750 นะครับ ผมทำแอร์ให้เย็นฉ่ำเลยนะครับผม เพราะรถมันน่าปั้นนะฮะ นะครับ เป็นมิล่ามินนะครับผม เล็กๆน่ารักนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์มิล่ามินนะครับ แล้วก็นี่ครับ EFI นะครับ ลงไว้เลยนะฮะ automatic นะครับ นี่ครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ ประหยัดน้ำมันมากๆ ดูภายในกันดีกว่า ภายในอย่างสวยคันนี้ผมบอกเลยดูครับ แผงประตูเดิมนะครับ นี่ครับเบาะ ทำมาสวยเลย นะครับ นี่ครับเบาะทำมาสวยเลยนะฮะแล้วก็ เกียร์ออโต้นะครับ ดูคอนโซลครับต่างๆ ไม่มีแตกหักเลยครับ เนี่ยอยู่เดิมหมดเลยฮะ นี่ครับ อยู่ครบหมดไม่มีแตกหักเลยครับไมล์วัดรอบขึ้น ทุกอย่างขึ้นนะครับผม เนี่ยความร้อนน้ำมันอะไรใช้ได้หมดนะฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ทำมาใหม่หมดผมให้ดูนี่ บิล ทำทั้งระบบเลยครับ คือไม่ได้ทำไอ้นี่นะคือผมทำทั้งระบบเลยนะครับ นี่ขนาดช่างรู้จักกันนะนี่ครับ 9,750 นะครับผมถ้าเข้าไปเองไม่รู้จักกันนี่ต้องมีหมื่นกว่าบาทครับ เพราะผมทำดีๆกะใช้ยาวนะครับ เครื่องดีมากนะฮะ แล้วก็ ไฟอะไรก็ออกครบนะครับฟิวส์กล่องอะไรเนี่ยดูดิ อยู่ครบหมดเลย นี่ครับไม่หายเลยครับมีครบหมดเลยนะ พลาสติกต่างๆนะครับผม รุ่นนี้ที่ผมชอบอย่างนะคือไอตัวเบาะเนี่ยมันปรับอย่างนี้ได้ โทษนะ ผมขอขยับแป๊บนึงนะ นี่ครับมันพับมาได้ครับผม นี่ครับมันสามารถพับล่ามมาได้ นะครับ เมื่อก่อนเคยมีลูกค้าผมคนหนึงเนี่ยขับรถมาหาผมนะ อ๋อต้องเปิดตรงนี้ฝาท้ายเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วเขามาซื้อมอเตอร์ไซค์ผมเขาเอารุ่นนี้มาเอาอ่ะ แล้วเขานอนตะแคงไปอ่ะผมก็เลยประทับใจรุ่นนี้อยู่ตลอดเลยดูครับ ถ้าเป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนมันปรับเบาะไม่ได้อย่างงี้ครับอันนี้มันสามารถปรับเบาะแบบ ยาวได้ถ้ามีลูกเอาลูกนอนข้างหลังไปได้เลยนะ เนี่ยครับทำเป็นรถแคมป์ไกลๆได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะ คันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะครับผมบอกเลยนะฮะ นะครับ พวงมาลัยยังล็อกได้ปกติครับ เครื่องดีมากครับคันนี้นะฮะดูครับ เดินนิ่มๆเลยครับ หัวฉีดนะครับ3สูบครับอันนี้ผมไม่ได้ล้างห้องเครื่องเลยนะ ล้างสะอาดกว่านี้นะ นี่ครับเครื่องดีมากครับเครื่องเกียร์ ไม่มีปัญหาเลยครับ ใครหาออโต้รุ่นนี้อยู่สบายฮะ รถไม่เคยชนหนักนะครับผมแต่สีมันไม่สวยแค่นั้นเองนะครับผม สีมันเก่านะฮะ คือใครอยากจะได้รถไปคันนี้ผมบอกเลยเหลือแค่ทำสีอย่างเดียว ได้ล้อแม็กด้วยนะครับคันนี้ ไม่ใช่ล้อกระทะนะฮะ ตอนแรกผมมีโปรเจกต์จะทำให้เป็นสีชมพูแล้วทำล้อสีขาวเนาะก็ดูก่อนถ้ายังไม่ได้มีใครซื้อไปก่อนผมก็ จะทำนะครับผมเพราะมันน่ารักแล้วก็ใส่แหลกหลังคาสักหน่อยนะฮะ น่ารักเลยนะครับ เพราะว่าตัวออโต้ที่เป็นหัวฉีดหายากครับ ไม่ค่อยมีฮะที่เป็นโรงงานนะปกติก็มาวางกันเองนะครับแต่อันเนี้ย คือโรงงานเลยแล้วประสิทธิภาพมันเต็มร้อยผมชอบ นะฮะ ภาษี68นะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ แต่เย็นฉ่ำหายห่วงครับเพิ่งทำมา10,000ครับ ไม่มีอะไรละคันนี้เนาะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ใครชอบสนใจก็ติดต่อมานะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ จะไม่ใช่ครับผม 089-980-0909 นะครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับผมอยากได้เพิ่มเติม add ไลน์มาวิดีโอคอลมาครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับผมลองเทียบกันดูดิคันมันเล็กมากเลยนะ เนี่ยผมให้ลองเทียบดู รถดีไหม คันมันน้อยน่ารักจังเลยนะครับผม ชอบก็มาจัดกันไปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ